สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซลปอนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชนะครับวันนี้ รถเก๋งของเราก็จอดอยู่ด้านบนนะครับมีให้เลือกหลากหลายคันเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาริสห้าประตูยาริสสี่ประตูหรือว่าจะเป็น ตัวนี้จะเป็นยาริสเอจีสี่ประตูนะครับตัวนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับตัวนี้เป็น ออติสปีหนึ่งเก้านะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นคันนี้เริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับนะ แล้วมีให้เลือกหลากหลายนะครับใครที่อยากได้รถผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน เราก็มีให้นะครับกระบะเราก็ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเราก็มีให้นะครับนะใครที่อยากได้ หรือสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับ หรือใครที่ ไม่แน่ใจว่าผมมีตัวตนจริงไหม สามารถเข้ามาเช็ค ได้เลยนะครับที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิท สาขาอ่อนนุชนะครับนะด้านหน้าของเราก็จะเป็นรถกระบะนะครับด้านหน้าของเราก็จะมีรถกระบะนะครับรถกระบะของเราจะจอดติดถนนนะครับ นี่เลยนะครับนะ ก็จะมีรถกระบะมีรถตู้มีรถตู้ทึบให้นะครับนะให้ลูกค้าสามารถเลือกชมได้เยอะเลยทีเดียวนะครับนะรถในสต็อกเรามีมากกว่าสามร้อยคันกันเลยทีเดียวนะครับนะสาขาบริการของเรามีมากกว่าห้าสาขากันเลยทีเดียวนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็น ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ซี เอช อาร์ Hybrid นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับนะราคาเริ่มต้นอยู่ ที่ผ่อนผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ นะ นี่เลยนะครับนะมีสองคันให้เลือกนะครับอยู่ที่สาขาอ่อนนุชนะครับหรือพี่ๆท่านใด ยังไม่ถูกใจสองคันนี้ผมสามารถย้ายรถมาให้พี่ๆดูได้ที่สาขาอ่อนนุชได้เลยนะครับนะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ